สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเอาปลาน้ำข่อนสติ๊กเกินไว้แต่คลิปก่อนน่ะสติ๊กมาเห็นเลย เมื่อเอาคุเอาถังกับสวิงนี่ดิ จักปลาอย่างบอกเคนเลย นี่ดิ นั่นน่ะ นี่ดิ
ปลาเข็ง
ปลาเข่งเนาะ ช้อนเลยช้อนเลย
เดี๋ยวเก็บมาดูกัน
มันมุดลงตมค่ะ บอกเคนวิทน้ำขึ้นมาเลย พี่ ปลาก็มาอยู่พี่เน่ อยู่ในหันก็ยัง ปลาเข็งปลากาเนาะ
ใช่ เข็งปลากาได้ได้ กาน้อย
นี่ปลาเข็งปลาเข็ง ยังมีอีกได้ผู้ หนองยังเอิงเลิงอยู่ทางภูบอกเคนเลย
น้อย
นั่นนั่นนั่นเออ
เดี๋ยวถุงมาแล้ว หุบไปให้เป็ดนี่
อืม
โอเค
ไม่ได้เอามา
ใบไม้แบบนี้
มันจะมีปลาน้อยที่เราเลือกโบเบิดเนาะ
อืม
หุบไปให้เป็ด อืมปลาเข็งพี่น้องจ้ะ ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย
ไปปล่อยสระคือเก่า
ปลาเข็งปลากา
เอาไว้เป็นเหยื่อพวกปลาตองกายที่เราไปปล่อยก่อนนะ <laughs> ปลาซิวมาจังเอาไปมก เลือกเอาแต่ตัวใหญ่แหละบอกกินสำเร็จทำนึงก็ปล่อยมันลงโลด ผุกไปทางผุกยังมีอีก โอ้ยพี่น้องจ๋ามึงนี่ มึงมันมาขอนอยู่นี่ ทำการสะลิวิต ทางพี่ก็มีด้วยจ้ะเดี๋ยวค่อยเป่งน้ำคืนพี่ ทางพี่ก็สิเอาคือกันพี่ ปลาซิวเท่าที่เห็นตอนนี้ ไส้ งามงาม มันโดดขึ้นมาเห็นนะ นะ ปิดไว้ก่อน มันโดดไหมมันนะ ให้บ่าวเคนซะก่อน ใกล้แห้งแล้วค่อยมาเบิ่งกันจ้าว่ามีปลาอย่างแน่นี่ รักเลยนี่คือลูกปลาซิว โอ้บ่แม่นลูกปลาซิว นะ กับลูกปลาอย่างบ่รู้ ตัวเหลืองๆคือจังปรากฏเนาะบ่เคนเนาะ
อืม แล้วก็ตรงนี้เต็มเลย
นี่นี่นี่ นั่นแหละ บ่กดก็ใช้แยงแล้วบ่เคนเด้
หลายครับ
หลายอีหลีเลยแหละลูกปลานี่ ลูกปลาอันนี้ฮะเนาะ
อืมมีแต่ลูกปลา มันมันก็เอาไปหมดแล้วแหละ
ปลาซิวก็ได้ เยอะแยะเลย เราติ๊กสิไปซอยเบาเคนก็พี่น้อง ซอยนี่แหละวิทปลาหนองจะลอกเล็กๆนี่ โอ้ยมันเต้นขึ้นพู ดินกระจูบคักพูเราติ๊ก ถอดเกิบลุยละ มันเป็นขี้ตมจ้ะดูดดีคัก ก็ไปล่างโตเอาอยู่สระใหญ่พอละ ก็ไม่เต็มระบบปลาซิวอยู่นะคะบอกเคน เริ่มแห้งละเริ่มแห้งละ เต็มเลยพี่น้องจ๋า เนาะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆจักปลาอย่าง คล้ายๆปลากด แต่มันตัวน้อยปลากดปลากระเยง มันยังน้อยบ่แน่ใจระหว่างสองปลานี่นะเห็นบ่ หนวดนี่เห็นบ่นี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 ่ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยโห ใกล้แห้งแล้ว ซอยกัน ตักเอาเรียบร้อยแล้วจ้ะอาจสิโบเบิดทุกตัวดังเนาะบอกเคนเนาะ
บ่หมดดอกมันหลาย
นี่ปลาเข็งค่ะ เป็นขี้ตม แต่ว่าร่องรอยหมูมาเอาก่อนเลยได้เนาะนี่เนาะมึงจากหอยป้านนี่
นี่ เอาปลาใหญ่แหละ
เห็นดิ แต่ก็ยังมีปลาซิวอยู่หลายอีหลีกับปลาอย่างบุลูกเสือติ๊กว่ามันมีเงี้ยง ปักปวดปวดตัว <laughs> ปลากันถือผู้ละดอกสองดอก แบบนี้ ตักน้ำจากนี้ใส่เอาบอกเคนเลย คือสุกแกว่งในนี่บ่ได้แล้วแหละ ขี้ตมผู้ ปลาล้วนๆนี่นี่โอ้ยเด็ดเด็ด มีแต่ปลาดินี่ แกงไว้ได้บ่
เดี๋ยว ยังไม่ได้ ติด
ถอดขึ้นเลยกับบดก็ได้ มันมีหอยขาดหอยอันนี้นำเนี่ย
อู้หนักขนาด
ได้บ่อืมขี้ตมเนาะเบิ่งเนาะ
หนักขี้ตัว
บุ้ยผู้ ขี้ตม ที่น้องจ๋า <laughs>
ใส่คู่ไปก่อนบะ
เออใส่คุไปก่อน
ค่อยไป ล้างน้ำแบบหลายๆแบบนี้ อ่า ปลาก็หลายด้วยนี่
หลายปลาเขาอยู่ในนี่แหละ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเนาะมันบ่เห็นจ้ะ ติ๊กสิเป่งน้ำลงคืนจ้ะบัดนี้สิไล่สอนทางทางเทิงนี้บัดนี้ อันนี้ก็หลายปลาก็ได้ ไล่สอนเอาดอกบัวสะแล้วจ้ะ ได้เท่าใดก็เอาสำนั่นแหละ เป่งน้ำลงก่อน
ปลากา
ปลาก้า กันมางมหนองนี้บัดนี้ ตรงนั้นค่ะสอนบ่ได้จะน้ำมันหลาย ให้รอให้มันขอนจักหน่อยก่อนถ้าทันหมู่
หลายขี้ต้มก็หลาย
แม่นขี้ตมก็หลายอีกจักมือจักสองค่อยมาเบิ่งใหม่ มันบอกเห็นปลาอย่างนี้เห็นแตะหลังนั่นดิ นี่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 เห็นบ่นี่นั่นนั่นนั่นน่ะ นี่นี่นี่เออ บอกแล้วกายแล้วพี่ นี่เออเออเนี่ยแหละ
ไปมาเหรอ
ปลามันลอยอยู่เมื่อกี้นี่ กวนใหม่ดูค่ะ เออไปหันแหละ อันนี้อันนี้อันนี้หลังมันเล่นอยู่อันนี้อันนี้อันนี้เออ
เสื่อม
ปลาเสื่อม
เสื่อม
อืม งมบ่เจอเลยแบบเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเพิ่นสิเล่นขึ้นปลา โอ้กระเจ้าชุดแรกที่กระเจ้ามาเอาคือสิได้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืมปลาขาวปลาเสื่อม ที่เขาเจ้ามาไล่ยอออกฮะ
เนาะบอกกระเจ้าสะน้ำ
จะเนี่ยนะ
อืม ไอ้แบบนี้แหละสิเห็นหลังมันบัดนี้ กับตีนน่ะกวนน่ะ อย่าใส่มือ ปลาน้อยๆ ปักขนาดเลยพี่น้องจ๊ะ พุนบัดปวด เด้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  ปวดเด้ มันมีเงี้ยงนี่แหละ มันหลายพร้อม เอา
ปลาซิว
กวนอีกกวนอีกจักเทื่อ พากันกลับมาถึงบ้านเลยพี่น้อง มันล่างอยู่บ้านเฮาจ้ะ อยู่พุ่นมันฮ้อนเนาะบ่เคนเนาะ
เรียกออกเนาะปลา
ฮุบมาทางขี้เหงื่อใบตองเลย นี่ เอามาเขย่าน้ำจักสามสี่น้ำเลยจ้ะ เทน้ำบอกดูบ่เคนแบบนี้ ปลาเข็งปลาเข็งเห็นกระจับออกเลย ให้เหลือแต่ปลาซิวปลาขาว กับปลานั่นแหละ ตุยไปเลย บ่รู้ปลากดหรือปลากระเยงเนาะ โอเคเก็บใส่สามนี่ เออ เลือกบ่เบิดก็เอาไว้ให้เป็ด ปันเป็ดกินที่จริงหลายหลายด้วยนี่มันปนขี้เหงื่อนะบอกเนาะ
นี่ดิเอาเสียไว้ยัง
อันใด
ปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่
เสียไว้ก่อน
ถ้ามันบ่ตุยเอาไปปล่อยโลด
นี่ดิ โอเคเอาให้ได้ ได้ปลาเข็งก็ได้อยู่นี่
ดี พวกปลาขาวเลือกไว้ ติ๊กเอาไว้มกให้ได้หลายติ๊กเซ็ตประจอมเทใส่น้ำไว้เลย นั่นแหละ
เข็งก็กล้า
เออเอาไปปล่อยเนี่ย
เผื่อมีปลาน้อยเป็นอาหารเลยพอดี
นั่นแหละ เป็นอาหารปลาเนี่ยก็
ปลาตองกายปลาข้าว
ปลาตองกายปลาข้าวที่เราปล่อยนะจ๊ะ แต่ติ๊กจงไว้ลาบอยู่เด้อแต่ยังบ่มีเวลาลาบ หวานเหมือเศร้านี่ค่ะ เนี่ยเลือกแบบนี้แหละระวังปลาที่มีเงี้ยงเด้อบอกเคนเด้อ
เราก็ปวดหัว
อุ้ยจะติ๊กเจอสามตัว เราต้องเลือกในน้ำเนาะบอกเคนเนาะ
นี่
ซาวขึ้นมาเอาเทดู
ต้องใส่กระมัง
เออบุสั้นแล้วมันสิติ๊กขึ้นมาแบบนี้แม่
ที่ ที่แต่กระมังเนาะ
จ้าเทใส่กระมัง ก็เลือกเอา นั่นแหละ คุณนะบึงปลาไหมพี่น้องขาวจั๊วะเลย นี่ที่มันอยู่ในใบไม้นี่ ใบไม้ครึ่งนึงปลาครึ่งนึง
มันปิดน้ำง่ายละ
เออให้เป็ดนำ หอยบอเคน ติดอยู่ภูกระเต็มเขาพูดเอาทีหลัง
กักซากเลย เสียเวลา
เดี๋ยวเห็นเห็นว่า
แบบนี้เลย
เดี๋ยว ใส่อีกใส่หลายๆเลยน้ำค่ะ จักว่าลูกปลากดหรือลูกปลากระเยงเนาะ
นั่นแหละ
ตอนที่มันยังบ่ตุยเหรอโตเหลืองเลย
มันยังหลายอยู่ดอก ต้องแบบ เอาถังไปแล้วก็ซ่อนใส่ถังมาแบบมีน้ำค่ะ
อืม
ที่ได้อยู่จะแบบได้มาเลี้ยง
ติดถุงมือเลยบ่เคนต้องถอดถุงมือแล้วแหละแต่ค่อยๆซาวเด้ สั้นหรือปักมือเด้เออ ถ้าใส่ถุงมือบ่แม่นอย่างดอก มันปักถุงมือนี่นะ โอ้ต้องแยกเด้อปลานี่ต้องไว้ต่างหาก
อืมต้องแยกเก็บ
ต้องแยกเอา เอานี่ เอานี่มาใส่เออ นั่นแหละปลาเงี้ยงใส่นี้ปลาขาวใส่นี้ เลือกเอาแค่พอกินเนี่ยแหละจะที่เหลือก็เป็นของเป็ดแล้วแหละ บ่ของเป็ดก็พูดละอาหารปลา ตรงกายพูดแหละ ติดอยู่ได้ปลาซิวมามุก จับเอาที่ลอยขึ้นก่อนขี้เหงื่อกระทิมเลยเด้อบอกเคนเด้อ อ่ะซอยบอกเคนเลือกก่อนจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
โอเค
พักกันเลือกสักพักเลยจ้ะ สรุปแล้วปลาที่มีเงี้ยงอะเราติ๊กเสียไปให้เป็ดพี่น้องจ้ะ เลือกเอาแต่ปลาขาวกับปลาซิวเด็ เอามุกใส่ผักกระเยงใส่ลูกโดด ตำตะไคร้หอมแดงลงพระอีตู่พร้อมเฮ้ย พอดีกินข้าวเที่ยง ส่วนปลากายหันพุ่นแหละชาวติ๊กว่าสิลาบยามแรงพุ่นเลยจ้ะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วถ้าสิมาลาบปลาตอนนี้คือสิบ่ทันแล้วแหละจ้ะ
ไม่ได้กินนะ
เครื่องมันห้อนมันหลายขั้นตอนได้เพื่อ ขูดเอาเนื้อเพิ่นนู่นนี่นั่นลาบปลาตองมันหลายขั้นตอนนี่ง่ายสุดสิได้กินค่ะคือมกปลาซิวใส่ลูกโดดนี่ผักกระแยงหอมๆนี่ เด้ ปลากระแยงหรือปลากดน้อยหันถ้าว่าสิเอา มันเป็นน้อยแห้งพี่น้องคืองอหักเงี้ยงมันเนาะนี่นี่
นี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่เห็นไหมตูมันเห็นไหมนี่
ไม่ได้
ปักมือขนาดเลย
ติดตึ๊บหมวกถุงมือ
แม่น เสียดายมันตุยเนาะบ่ซั่นแล้วเราเทลงสระเนาะบ่กินเนาะนี่อันนี้สิเอาไปปล่อยลงสระจากพวกปลาเข็งนี่
อีกแล้ว
มัน บ่ได้หยังก็ให้มันไปเป็นเหยื่อ ปลาอีกที
เดี๋ยวหน้าจะไปเอามาปล่อยต้องเอาถังไปใส่ในตักมาตัก
แม่นจะค่อยตักเอาเนาะ
ค่อยตัก
นี่เลือกเอาแต่ปลาซิวปลาซิวก็งามเด้ แต่ว่าหักก็คือว่าแหละ เผื่อเผื่อมาเนาะบวกกับมันขี้เหงื่อใบตองทับมันนี่พี่น้องเห็นบ่ นะ
เอา
เดี๋ยวสติ๊กก็จะไปเลือกไปล้างอีกน้ำนึงนี่
เอาด้วยอะไร
มกเบิดโตแบบนี้แหละจ้ะมกถึงขี่มันนี่ล่ะ นี่
เอามากัน
มันจะออกขมๆมันๆแซ่บ
เผื่อเป็ดน้ำหาก็ได้
<laughs>
สมุนเท่าหลาย
มกหม้อเอาดอกเครื่องฮ้อนแล้วอ้าวสไดสติ๊กขอตัวไปมกปลากินข้าวกับพี่น้องจ้านี่ตอนถ่ายคลิปอยู่นี่หันสิเที่ยงกันได้นี่ไปเบอร์เศร้านึงตั้งแต่หวานเหเลยนี่นี่บอกเคนนี่นี่แบบนี้นี่เลือกเอาเนี่ย
ธรรมดาได้นะ
เห็นแล้วก็เสียดายอ่ะลาพี่น้องเลยบอกเคนเฮาก็ได้หมานมือนี่เนาะ
ครับผม เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หมานครับ